บุฟเฟ่สามห้าเก้าที่มีไอติมเอเต้ถึง สิบสี่ รสกินได้ไม่จำกัดเวลา กุ้งดองไข่ดอง และมีน้ำซุปหม่าล่าที่เข้มข้นมาก เนื้อหมูไข่ที่นี่ก็ใช้ของเบทาโก ร้านชื่อนิลาชาบูตรงนี้กิ้งมาสาขาท่าอิฐนนทบุรี เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง สี่ ทุ่ม น้ำซุปจะมีทั้งหมด แปด รสหม่าล่าเสฉวนฉงชิ่ง ดูหมูต้มยำน้ำดำซุปใส่มิโซะแจ่วฮ้อน อาหารที่นี่จะเป็นแบบเดินตัก มีทุกอย่างเลยค่ะ เนื้อวัวเนื้อหมู
ไม่มีแค่ดิสนีย์แลนด์นะที่นี่ก็มี
และก็ซีฟู้ดแนะนำตัวนี้ค่ะ อร่อยมากปลาหมึกยัดไส้ไส้จะมาแบบล้นๆ กุ้งไซส์กำลังดีต้มแล้วไม่ได้หดมากหมึกไข่กุ้งดองแล้วก็ไปดูที่ของกินเล่นกันซูชิไข่หวานยำสาหร่าย แล้วก็อันนี้แนะนำนะคะ เป็นพิซซ่าหนานุ่มเอาไปกินไว้หลังสุดเถอะค่ะเพราะเดี๋ยวจะจุกก่อนแต่ที่ตื่นตาตื่นใจก็คือน้ำจิ้มเขาเยอะมากทุกคน จิ้มงาจิ้มแจ่วหม่าล่ามิโซะสุกี้พอนสึสุกี้นิลาวันนี้จะอมเผ็ดๆเปรี้ยวๆหน่อยสำหรับกิ้งที่ชอบกินหวานๆหน่อยจะชอบน้ำจิ้มงาค่ะมาถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยคือไอติมเอสเต้สิบสี่รสพอนะเขามีปีโป้แช่แข็งแบบคลาสสิกมาก เฉพาะที่แบบโรยท็อปปิ้ง